สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูวิธีการเปลี่ยนภาษาของ เจ้าตัวรีโมท โดรนนะครับ KF104 Max 2 นะครับ หรือว่า KF104 นะครับ Max 2 นะครับ เวลาเราเปิดรีโมทมาก็จะเข้าหน้านี้แล้วนะครับ บางคน ซื้อมาวันแรกเจอภาษาจีนเปลี่ยนภาษายากนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับ กว่าผมจะหาเจอนี่ต้องแปลกันน่าดูนะครับ เราก็เลยทำคลิปมาบอกเพื่อนๆ วิธีเปลี่ยนแบบง่ายๆนะครับ จะได้ไม่ซับซ้อนนะครับ เมื่อเปิดเข้ามาหน้านี้นะครับ ให้เราลากลงมาตรงนี้ก่อนนะครับ ลากลงมา ลากหน้าจอมันลงมาครับ เดี๋ยวให้มันแป๊บนึง เห็นตรงนี้นะครับ มีตัวตั้งค่าอยู่กดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วให้เลื่อนลงไปนะครับ มันจะเป็นภาษาจีนหมดเลยตรงเนี้ยตอนแรกอะครับ เลื่อนลงไปเลย ตัวเกือบสุดท้ายอะสุดท้ายคือจะมีคำว่า C85 ข้างบนมันจะเขียนเป็นภาษาจีนนะครับ อันนี้ถูกเปลี่ยนแล้วเนี่ยตัวเครื่องหมายตกใจตัวนี้นะครับ ตัวเครื่องหมายตกใจเนี่ยกดเข้าไปเลยครับ เลื่อนลงไปให้เกือบท้ายสุดนะครับ แล้วก็เข้ามาที่เครื่องหมายตกใจ นะครับ พอเข้ามาถึงตัวเครื่องหมายตกใจแล้วให้เข้าไปที่ language นะครับ ก็คือตอนแรกอ่ะมันจะเป็นภาษาจีน เราจะอ่านไม่ออกใช่ไหมครับ อันแรกจะอยู่ที่อันแรกเลยนะครับ อันแรกจะเป็นตัวเปลี่ยนภาษานะครับ แล้วก็เข้าไปที่อันแรกอีกเหมือนเดิมนะครับ อันแรก นะครับ ทีเนี้ยข้างบนเนี่ย มันจะเป็นภาษาจีนและข้างล่างเนี่ยอันที่สองเนี่ยมันจะให้ถูกเปลี่ยนเป็นภาษาอันอื่นได้นะครับ แต่ว่าเมื่อเราเปลี่ยนกดเลือกภาษาอังกฤษ United States อะไรก็แล้วเนี่ยมันจะยังไม่เปลี่ยนภาษาให้ เราต้องกดอย่างนี้ฮะค้างไว้แล้วก็เลื่อนขึ้นไปอย่างนี้ ให้มันเป็นภาษาที่หนึ่ง สมมุติว่าผมเลื่อนภาษานี้ขึ้นไป สมมุติว่าผมเลื่อนภาษาจีนขึ้นไป เห็นไหมฮะ ว่า มันจะยังเป็นภาษาจีน ภาษาอังกฤษ เราอยู่อันดับ2ถึงเราจะเลือกแล้วมันก็อยู่อันดับ2มันก็จะไม่เปลี่ยน เมื่อเราเปลี่ยนภาษาอังกฤษแล้วให้เราเลื่อนขึ้นไป แล้วก็เราก็กดตัวนี้ครับ กดตัวนี้ มันก็จะเป็นภาษาอังกฤษให้แค่นี้แหละครับ พอมันเป็นภาษาอังกฤษแล้วทีนี้เราจะทำอะไรต่อมันก็ง่ายใช่ไหมครับ ง่ายๆไม่ยากนะครับ มันจะมี add language ก็คืออนาคตไม่รู้ว่าจะมีภาษาไทยไหมแต่ว่าแค่ภาษา อังกฤษก็พอแล้วครับก็ เราก็ใช้งานได้แล้วง่ายๆ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ประมาณนี้แหละครับ ตัวเครื่องเป็น Android 14 จริงแต่ว่า ไม่สามารถโหลดแอปของ Android ได้นะครับ โอเค ก็จบการรีวิวไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ